You could be my new thing.
ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม LINE Rangers Thailand กันอีกแล้วนะฮะและในวันนี้นะครับผมเองก็จะมาเปิดกาชานะครับผมกันใน part ที่ 141 นั่นเองเย้ โอเคเลยนะครับก็จาก part ที่ 140 นะครับก็ได้เปิดกาชา Ranger ไปนะครับก็ได้อย่างที่ใจหวังนะครับผมก็คือเรนั่นเองนะครับก็มาสักทีนึงและใน part นี้นะครับผมเองก็จะมาทำการเปิดกาชา GEAR นั่นเองนะครับก็จะเป็นกาชาอุปกรณ์นะครับเพราะว่าเขามีอีเวนต์อยู่นั่นเองนะครับก็เป็นกาชาอุปกรณ์ที่หายากนะครับรับประกันแน่นอนเนี่ย5ดาว1ชิ้นก็มีประมาณนี้นะครับจากใจจริงๆเนี่ยก็คืออยากได้โล่อันนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นดูกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับแต่อย่างแรกเนี่ยผมขอบอกกับทุกท่านเลยนะครับพยายามดูคลิปอย่ากดข้ามนะครับผมเองขอร้องเลยนะครับไม่ต้องไปกดข้ามว่ากูต้องไปฉากนู้นกูต้องดูฉากนี้ก่อนนะอะไรประมาณนั้นพยายามอย่ากดข้ามนะครับดูให้จบคลิปไปเลยเพราะว่าผมเองเนี่ยก็อาจจะใส่คำอธิบายไว้ในคลิปนะครับแล้วก็บางคนก็กดข้ามไปแล้วก็มาถามแล้วก็บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่ได้ดูจนจบนั่นเองนะครับก็พยายามดูให้จบนะครับโดยที่ไม่ต้องกดข้ามนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็อย่า spoil ด้วยนะครับว่าผมได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับมาก็มาลุยกันเลยนะครับมี ruby อยู่340 ruby นะครับก็จะเปิดแค่200พอนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าจะเปิดอะไรดีวะ <laughs> เปิดกาชาอะไรดีจะเอาเป็นอุปกรณ์อาวุธหรือเสื้อผ้าหรือของสวมใส่ดีวะ <laughs> งั้นอันแรกเลยนะครับก็ขอเป็นอุปกรณ์ป้องกันก่อนละกันนะ100 ruby กดไปนะครับไม่ต้องรออะไรมากมายนะครับผม1วันเนี่ยสามารถเปิดได้3ครั้งเท่านั้นนั่นเองนะครับถ้าเป็นในอีเวนต์นะก็มาลุยกันเลยนะครับ100 ruby กดไปโอเคโอเคกดมาก็อุปกรณ์นะครับก็จะได้5ชิ้นแถมฟรีอีก1ชิ้นนั่นเองก็ทั้งหมดเป็น6 กูยังพูดไม่ถึงไหนเลยมึงเปิดให้กูเลย อันแรกก็เป็นเสื้อคลุมถ้ำลาวานะครับ3ดาวมาหน่อๆอะไรของมึงวะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันต้องได้5ดาวแน่นอน1ชิ้นนะครับแต่จากใจเนี่ยอยากได้6ดาวนั่นเองนะครับก็อ่ะชิ้นต่อไป ปั๊บ ถุงมือเหล็ก โอ้ยแต่ก็ดีนะแต่ก็ดีนะครับเพราะว่ามันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าอยากให้ดีก็6ดาวนะต้องออกมานะครับ6ดาวจงออกมานะครับ6ดาวมาปั๊บโอ้5ดาว1ชิ้นมาแล้วนะครับอันแรกนะครับผมก็เป็นต้านทาน skill นะครับแล้วก็อัตราการหลบหลีกนะครับแล้วก็ยังมีพลังป้องกันอีกนะครับเจ้ารองเท้าอันนี้ก็ถือว่าดีนะจากเท่าที่ผมเห็นใน PVP นะครับก็ใช้กันเยอะอยู่นั่นเองนะครับก็ใส่ให้เป็นตัวบาวนักสืบให้มันต้านทาน skill นะครับแล้วก็ตีโดนติดมิดเยอะๆนั่นเองนะครับก็คือหลบหลีกนั่นเองนะฮะ item ชิ้นต่อไป ปั๊บ เสื้อคลุมโอ้โห4ดาวอีกแล้วนะครับบวกเป็นตัวเลขด้วยไม่ได้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ห่วยแตกมากนะครับบอกตามตรงชิ้นต่อไป ปั๊บ หมวกไวกิ้ง 3 ดาวเฮ้ยมีใครเปิดอุปกรณ์แล้วได้6ดาวบ้างปะลองเอามาแชร์ให้ผมดูได้ไหมถ้าเปิดแล้วได้6ดาวเนี่ยลองเอามาแชร์ให้ผมดูนะผมอยากเห็นจริงๆนะฮะไอเทมชิ้นต่อไปหรือชิ้นสุดท้ายนั่นเองนะครับเป็นอะไร ปั๊บ เสื้อคลุมอีกแล้ว นะครับผมก็อ่ะตามนั้นนะโอเคต่อมานะครับก็เป็นอ่ะอาวุธละกันนะครับผมก็อ่ะกดไปนะครับกดไปไม่ต้องไปลีลาอะไรมากมายนะกดข้ามแม่งเลยปั๊บโอ้โห5ดาวชิ้นแรกออกมาแล้วเจ้าไอเทมชิ้นนี้นะครับก็โอ้เห็นใน PVP บ่อยนะครับเพราะว่ามันบวกความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเยอะมากนะครับถ้าเราอัพเต็ม max นั่นเองนะครับผมแต่พลังโจมตีกายกับพลังโจมตีเวทเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมันบวกเป็นตัวเลขนะครับถ้าบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะโหดมากนะครับอาวุธชิ้นนี้อาวุธชิ้นต่อไปคือ ปั๊บ <laughs> 3 ดาวอีกแล้วครับผมไม้กอล์ฟของโคนี่นะฮะผมก็อ่ะบวกพลังเวทก็ว่ากันไปนะไอเทมชิ้นต่อไป ปั๊บ <laughs> มีดคู่โอ้3 ดาวมาอีกแล้วนะฮะมาบ่อยจริงๆเลยเชียว6 ดาวมึงยังไม่ออกมาให้กูเห็นเลยนะ <laughs> โอเคชิ้นต่อไปปั๊บโอ้โห4 ดาวอันนี้อีกแล้ว <laughs> บวกความเร็วในการเคลื่อนที่อีกแล้วเอามาทำไมบ่อยๆก็ไม่รู้นะครับก็ตามนั้นนะครับถ้ามันอยากจะให้เราก็ยินดีรับไว้ <laughs> โอเคชิ้นต่อไป ปั๊บโอ้โห5 ดาวอันที่2ว่าเอ้ยดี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 ก็ถือว่าคุ้มนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ5 ดาวชิ้นที่2นั่นเองนะครับก็เป็นบวกพลังชีวิตนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีพลังป้องกันทางเวทนะครับแล้วก็พลังโจมตีทางเวทนั่นเองไอ้เจ้าอาวุธชิ้นนี้นะครับก็เห็นใช้ใน PVP บ่อยเช่นเดียวกันใส่ให้ตัวที่เป็นโจมตีเวทนั่นเองนะครับก็ถือว่าเพิ่มเลือดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับจะเป็นอะไรมาดูกัน ปั๊บโอ้โห4 ดาวโอ้6 ดาวมึงไม่คิดจะโผล่มาหรือไงเนี่ย <laughs> โอ้แย่จริงๆเลยนะฮะยิ่งเปิดยิ่งหัวร้อนนั่นเองนะครับผมก็อ่ะมีประมาณนี้นะครับสำหรับกาชาอุปกรณ์นะครับก็ได้ของประมาณนั้นนะก็ถือว่าดีนะครับก็ถือว่ายังดีอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปเช็คกันดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างก็ที่ได้มานะครับก็มีนี่ไม้กวาดนะครับผมสายฟ้านะครับไม้กอล์ฟของโคนี่มุมแมลงนะครับผมสายฟ้านะครับมีดคู่นะครับดาบในพิธีการนะครับและชิ้นสุดท้ายของอาวุธนะครับก็คือบูมแมลงอีกแล้วนะครับเป็น4ดาวนั่นเองส่วนไอเทมอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็จะมีรองเท้าฟีนิกซ์นะครับผมถุงมือเหล็กเสื้อคลุมถ้ำลาวานะครับหมวกไวกิ้งแล้วก็เสื้อคลุมอีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นผ้าคลุมอีกแล้วนะฮะก็ <laughs> อันนี้นี่ไม่ค่อยดีเลยนะครับเดี๋ยวเอาไปอัปเกรดบวกๆเอาแล้วกันนะก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ทางที่ดีนะครับถ้าใครอยากได้อุปกรณ์5ดาวนะครับก็อ่ะไปกดเลื่อนขั้นกันเอาเองนะครับเลื่อนขั้นตั้งแต่4ดาวไป5ดาวแล้วก็บวก5ดาวให้เต็ม max แล้วก็เลื่อนจาก5ดาวเนี่ยไปเป็น6ดาวอันนี้คือได้แน่นอนเลยนะครับแล้วก็พยายามเก็บ ruby ไว้เยอะๆนะครับเพื่อไปกดรีอันนั้นเอาเองนะครับเพราะว่าในการเลื่อนขั้นเนี่ยมันจะสามารถรีได้5ครั้ง 1 ครั้งเนี่ยใช้ ruby ทั้งหมด 20 นะครับ รวม 5 ครั้งก็เป็น 100 ruby นั่นเอง ถ้าใครอยากได้ไอเทม 6 ดาวดีๆนะครับ ไม่ต้องไปเปิด Gacha มันนะครับไปกดเลื่อนขั้นกันเอาเองนะครับ อันนี้คือได้แน่นอนเลย 6 ดาว ยังไงถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับ หรือว่าใครเคยเปิดออก Gacha อุปกรณ์แล้วได้ 6 ดาวเนี่ยก็มาแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับ ผมเองก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย